ที่ช่วยลดในการเกิดอุบัติเหตุครับ
อ๋อคุณผู้ชมค่ะและทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะคะในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ละค่ะคุณผู้ชมหน่วยงานของสหรัฐเขามีการบังคับนะคะค่ายรถยนต์เนี่ยให้ติดตั้งระบบควบคุมการทรงตัวเอาไว้ในรถทุกรุ่นที่จะวางจำหน่ายค่ะ
นี่แหละ ครับ
ในปีหน้านะคะส่วนบ้านเราแม้ว่าจะยังไม่มีหน่วยงานที่มารับบทบาทที่เป็นผู้ดูแลประชาชนที่ใช้รถกันอย่างจริงจังนะคะแต่ว่าเรื่องของระบบการควบคุมการทรงตัวเนี่ยเป็นหนึ่งในระบบสำคัญค่ะที่สามารถป้องกันก่อนเกิดการชนได้นั่นเองค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วก็น่าจะทำนะครับเพราะว่า เขาก็ได้มีการทดสอบกันมาแล้วว่ามันช่วยได้จริงๆนะครับโดยที่มันทำงานเองด้วยการควบคุมหรือระบบเซ็นเซอร์ในการมีการถัวเฉลี่ยล้อทั้ง4ล้อเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้เสียการทรงตัว
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ในเมื่อเราเคย พูดถึงเรื่องของมลภาวะเราเคยหยิบเรื่องของการผลิตผ้าเบรกไม่ให้มีพวก
ค่ะ
เขาเรียกอะไรผงคาร์บอนไม่ให้ตัวคาร์บอนเข้าไปผสมได้ไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของระบบ
ค่ะ
safety นะครับจริงๆแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องของทาง คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนี่ผมว่ามันก็น่าจะ
ค่ะ อือฮึ
บังคับได้แล้วหรอครับ
<laughs> อืมมันจะมีเหตุการณ์ยังไงอะคะอาจารย์เรื่องการเสียความทรงตัวรถอะไร
คือถ้าเกิดว่าเช่นนะฮะไปเจอน้ำข้างหนึ่งและข้างหนึ่งแบบอยู่เป็น
เช่น ค่ะ คือน้ำขังถนนเงี้ยเหรอคะพื้นถนนอ๋อ
ใช่ฮะอะไรเงี้ยแล้วซึ่งมันจะ งั้นน้ำจะเป็นตัวต้านแรงล้อ
ค่ะใช่
นะครับ ก็ทำให้ล้อข้างนั้นเกิดการต้านขึ้นมาแต่ล้อข้างนี้ไม่ถึงการต้าน
อืม มันก็ยังหมุนปกติ
มันก็จะเสียการทรงตัวอยู่บ้างแต่ว่ามันก็จะเอาตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วย
อืม ค่ะ
หรือว่าจะมีตรงไหนก็ตามล้อใดล้อหนึ่งเกิดการลื่นไถลขึ้นมา
อ
มันืก็จะถัวเฉลี่ยล้อให้เกิดการ
ม
สมดุลขึ้นก็คือไม่ให้เกิดอาการที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
over steering หรือว่า under steering ขึ้นมา
อืม
นั่นแหละครับ
อืมมันกลายเป็นว่าคือมีใส่มีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ใช่ไหมคะตอนเนี้ย
ตอนนี้เนี่ยก็คือมันเนื่องจากมันไม่ได้มีตัวควบคุมไงฮะแล้วก็มันกลับกลายเป็นว่าถ้ามีการตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันทำให้ราคาของรถนั้นมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นคือปัจจัยสำคัญเลย
ก็ต้อง แต่มันปลอดภัยนะคุณผู้ชมเนาะ
ครับ
นะคะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วรถขนาดลงมาตั้งแต่ต่ำกว่า compact ลงมาเป็น subcompact เนี่ยไม่ค่อยจะมี
<laughs> ค่ะ อืม
แต่เราก็เห็นปัจจุบันนี้มีรถ subcompact หลายเจ้าที่ทำออกมาแล้วรถราคาถูกนะแต่ก็ทำตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็อยู่ที่ ความรับผิดชอบของผู้ผลิตรถนะ
อืม <laughs> อันนี้ก็ว่ากันถึงเรื่องของการควบคุมการทรงตัวของรถนะคะส่วนคนขับนี่ก็ไปดูแลกันเอาเองกันละกันนะคะ
ครับ
<laughs> เอาล่ะ
ยังไงก็ตามนะครับก็คือว่า ดื่มไม่ขับนะฮะแล้วก็ถ้าคุณขับรถอย่างมีสติเนี่ยมันก็ยังไงมันก็ผมว่า
ใช่ ถูก ก็จะไม่เสียสตังค์อ่ะ
ช่วยได้มากกว่า 50% ครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเราไปต่อกันที่5อันดับรถมือ2ที่มีผู้สนใจเข้าชมมากที่สุดประจำวันนี้จากเว็บไซต์Taladrod .com กันดีกว่าค่ะมาดูกันที่ตัวแรกจากนิสสันค่ะกับนิสสัน200เหรอคะ 200 SX นะคะ
ครับ
2.0 ค่ะตัวนี้ปี 1992
แชปบ้าด้วย
สีขาวค่ะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะป้ายทะเบียนกรุงเทพตั้งไว้ที่ 750,000 บาทค่ะเครื่องเนี่ยเป็น SR20 นะคะตัวหลังหักฝาดำ
ครับ
แปลงหน้าแล้วค่ะแต่งนิดหน่อยนะคะจุดนัดดูรถที่กรุงเทพค่ะที่นนท์หรือราชบุรีก็ได้สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่คุณรัฐพงศ์ 0863089208 โอ
ครับ
้
ตัวนี้เป็นตัวที่ต้องบอกว่าเนื้อคู่อีกเช่นเดียวกันเพราะว่าตัว ZX เนี่ยตัว
ค่ะ
200 ZX เนี่ยตัวนี้มัน มีมานานแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
เป็นตัวที่นำเข้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางค่ายนิสสันไม่ได้เอาเข้ามานะฮะ
อืม
ไม่ได้เอาเข้ามาโดยตรง
ค่ะ
ก็เป็นรถสปอร์ตที่เป็นสปอร์ตค่อนข้างจะเป็นแบบจะช่วงยาว
ค่ะอันนี้บนซันรูฟเหรอคะ
นะ แล้วก็ ซันรูฟฮะอันนี้เป็นซันรูฟแบบซันรูฟขึ้นมา
อ่า ค่ะ
พูดถึงแล้วราคาตัวนี้เนี่ยมันเป็นราคาที่น่าจะเป็นราคาที่มีการ modify นะสังเกตได้ว่า
นี่อ่ะ
ข้างในนั้นก็เป็นเบาะแบบ
อืม
Recaro นะครับเป็นเบาะรถแข่งนั่นแหละและไอ้ช่องสองช่องนั้นก็เป็นช่องที่สำหรับใส่ไว้สำหรับใส่
ค่ะ
safety belt เป็นแบบ 4 จุดนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์เขาก็มีการปรับแต่งพอสมควรทีเดียวแล้วก็ดูนะฮะข้างหน้านี่ก็เป็นแบบ
ค่ะ
trap bar นะฮะ
ฝากระโปรง
ฝากระโปรง
อืม
ก็อยู่ที่เอาเป็นว่าราคาที่เขาตั้งไว้ถ้าคนที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับหรือคนที่เล่นรถประเภทนี้เนี่ย
750,000 ค่ะ น่าจะรู้กันใช่ไหมคะ
ก็จะรู้กันนะฮะอยู่ที่ราคาที่ประมาณใกล้เคียงกันขนาดนี้แหละครับ
อ๋อราคาก็พอเหมาะพอควรแล้วนะคะก็ติดต่อคุณรัฐพงศ์ค่ะ
ครับ แต่นี่คือส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าหลังหักนึกออกไหมฮะ
อย่างไรอะคะ
ก็มันจะมีคือด้านหลังมันข้างหลังมันจะเป็นแบบเป็น <laughs> คือมันไม่ลาดไปจนถึงท้ายแต่มันก็จะมีกระจกแล้วก็จะพอจะมีเนื้อที่ของฝากระโปรงอีกหน่อยหนึ่งนะก็เรียกว่าหลังหัก
ค่ะ อ๋อ
นั่นแหละครับ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ <laughs> ติดต่อคุณรัฐพงศ์ค่ะ
<laughs>
0863089208 ค่ะ เอาไปต่อกันที่ตัวที่ 2 ของวันนี้กันกับ Mitsubishi Galant นะคะ 2.0 ค่ะ GLSI ตัวนี้เป็นโฉมปี 90 ถึง 93 แต่ตัวนี้เป็นปี 93 นะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ เกียร์ออโต้ติด LPG แล้ว ป้ายทะเบียนกรุงเทพตั้งไว้ที่ 100,000 ถ้วนๆเลยค่ะ เครื่องเนี่ยเป็น 4G63 นะคะ
ครับ
แรงค่ะ เจ้าของบอกว่าแรงนะคะ แก๊สเป็นระบบหัวฉีดค่ะ วิ่งได้ถึง 200 กิโลเมตรนะครับ จุดนัดดูรถที่หลักสี่กรุงเทพครับ ติดต่อคุณเอก 089 264 8332 ค่ะ
ตัวนี้แหละเป็นตัวที่ถ้าพูดถึงเป็นตัวที่สร้างชื่อเสียงให้กับตัว Mitsubishi Galant มากก็คือเขาเรียกว่าตัว VR4 นะครับแล้วก็มันจะมีอยู่2รุ่นนะครับรุ่นที่แบบว่าเป็นกาบเรียบกับกาบล่อง
ว้าว ค่ะ ค่ะ
กาบก็คือกาบด้านข้างประตูนะครับแล้วก็จะเป็นตัว16วาล์วกับ24วาล์ว
อือฮึ ค่ะ
ตัว10ถ้าเป็นตัว16วาล์วเนี่ยน่าเล่นมากที่สุดจะรู้ได้ยังไงจะสังเกตได้ยังไงสังเกตให้ได้ที่ฝากระโปรงหน้าครับแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยถ้าดูแล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ยกมาใหม่ เพราะว่ามีตัวหนังสือนะครับสีชมพูเขียนอยู่ที่ฝาเครื่อง
อ๋อ <laughs> อ๋อ
นะฮะเป็นเครื่องยนต์ที่ถูกยกมาแต่ว่าของเดิมมันก็ใช่
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าไอ้เครื่องเดิมนะอาจจะพังไปแล้วแต่เอาเครื่องตัวนี้มาใหม่นะครับ
ค่ะเออ ดีจังเลยเอาเครื่องยนต์มาให้ดูด้วย
ครับ ก็เป็นเพลาลิงคู่แล้วเป็นเครื่องยนต์ที่บอกได้เลยว่า 4G 63เนี่ยยังมีเยอะแยะมากมายอะไหล่หาง่ายนะครับแล้วก็เป็นที่นิยม
อือฮึ อ๋อดูแลง่ายค่ะ
มากๆของเป็นเครื่องที่โด่งดังของค่ายมิตซูบิชิ ทีเดียวครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยก็คือตอนนั้นก็คืออยู่ใน
ค่ะ
Galant VR4 เนี่ยก็สามารถที่จะ VR4 นี่หมายถึงว่าเป็นตัวที่ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเริ่มเป็นของตัวแม่แบบของตัว Evo นะฮะ Evo อันนี้ก็น่าจะเป็นตัว
ค่ะ
24 วาล์วครับ
อืมโอ้
มันจะมีตัว 24 วาล์วกับตัว 16 วาล์วนะฮะ
แล้วมีปัญหาอะไรกับ LPG ไหมคะ
ก็ใช้ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรสามารถที่ติดตั้งได้ดีครับราคาตัวนี้ขณะที่เขาตั้งไว้ 100,000 ครับ
โอเค แสนถ้วน
น่าจับทีเดียวครับถ้าเครื่องยนต์ทำงานสมบูรณ์นะฮะ
เนาะ จริงนะถ้าผมฟังอาจารย์วิพลเมื่อกี้แบบทุกอย่างดีอ่ะ
ครับ
perfect เลยแล้วแบบตั้งไว้แสนถ้วนนะคะ เนาะ
ใช่ครับอันนี้ก็หน้าทางจะเป็นกาบเรียบนะฮะด้านข้างเป็นกาบเรียบแล้วก็ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยเป็นตัวแรกที่มีการติดตั้งเรื่องของสปอยเลอร์หลังที่มากับรถเลยนะครับไม่ได้หมายถึงว่ามาติดตั้งเองมาติดตั้งใหม่เองนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อเป็นอย่างนี้ข้างหลัง
ครับนั่นแหละสปอยเลอร์แล้วก็มี stop lamp ตรงนั้นด้วย
อ๋อน่าสนใจค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะ ติดต่อคุณเอก 0892648332 ค่ะ ตัวที่ 3 วันนี้ค่ะ
ฮะ
พูดถึงอาจารย์เคยเอามาพูดแบบล้อเล่นหรือพูดจริงจังก็ไม่รู้
อะไรวะ
Audi
เอาดี
Audi
ครับ
Audi B1998 ค่ะ ตัวนี้เป็น A6 นะคะ 2.0 C5
ครับ
นะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ เกียร์ออโต้ป้ายทะเบียนกรุงเทพ ตั้งราคาไว้ที่ 455,000 บาท สภาพสวยพร้อมใช้ค่ะ เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ล้อขอบ 19 ค่ะ ยางใหม่ด้วย แล้วก็โช้ค
โคนี่
Koni Spring H&R นะคะ ท่อไอเสียออกคู่ทำไป 30,000 บอกว่ารายละเอียดมาก
ฮะ ครับ
และแบตเตอรี่ก็ใหม่ค่ะ สนใจปั๊บเนี่ยสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ส่วนเรื่องราคาที่ตั้งไว้ 455,000 เนี่ย คุยกันได้ครับ จุดนัดรถดูรถนะคะ ที่กรุงเทพหรือที่นนทบุรี ติดต่อคุณพีรพัฒน์ค่ะ 081 6573399 Audi A6
ตัวนี้ก็ถ้าจะเป็นตัวที่เขามีการแต่งซิ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือหมายถึงว่ามีมาตรวัดต่างๆอยู่ด้วยนะครับปกติแล้วมาตรวัด3ตัวที่อยู่ตรงคอนโซลนั้นไม่มีนะครับแต่ว่าถือได้ว่ารถ
ค่ะ
Audi เนี่ยเป็นรถที่ บอกได้เลยครับว่าเป็นรถทั้งที่ดีที่สุดเอาเป็นว่าคนในเยอรมัน Audi นี่เป็นของเยอรมนีนะครับคนในเยอรมนีเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้
ค่ะ
Audi เป็นรถบ้าน
อืม
แต่ว่า Mercedes-Benz เนี่ยกลับกลายเป็นรถแท็กซี่นะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นคนในเยอรมนีจะใช้อย่างนี้มากกว่า
<laughs> ค่ะ
ตัวนี้บอกเลยครับว่าไม่ต้องกลัวว่าตัวถังจะผุครับเพราะว่าตัวถังเป็นอลูมิเนียมทั้งคันื
อ ม
นะครับตัวถังเป็นอลูมิเนียมทั้งคันโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว
ค่ะ
Audi A6 เนี่ยถ้าเป็นตัว Quattro
อ่ะ
แต่ Quattro เนี่ยก็หมายถึงตัวขับเคลื่อน4ล้อ
ค่ะ
แล้วก็พูดง่ายๆก็คือว่าแม่แบบในการที่เขาทำรูปปั้นดินขึ้นมาเนี่ยทำเป็นรูปตัว Audi รุ่นนี้นะครับ
อือฮึ
มายังไงเนี่ยแบบออกมาเหมือนอย่างนี้เป๊ะเลยครับมันจะมีความมน
อ๋อ
เรียกว่าสวยมาก curve แล้วก็หลัก aerodynamic เนี่ย
เฮ้ย <laughs> ค่ะ
ค่อนข้างต่ำเนี่ยฮะอยู่ประมาณ 0.23 เท่านั้นเองฮะ
อืม
0.23 ถือว่าค่า aerodynamic นั้นหรืออากาศพลศาสตร์เนี่ยต่ำมาก
ค่ะ
เป็นรถที่กล่าวได้ว่า ดีทีเดียวแต่ว่าเนื่องจากว่า มาอยู่เมืองไทยนี่ก็คือตลาดปราบเซียน ราคาที่มาเกือบล้านครึ่งแสนกว่าบาทนะฮะ เกินนะฮะล้านเกินครึ่งแสนนะฮะ
เออ ค่ะ
ล้านกว่า
ค่ะ
แต่มาอยู่ตรงนี้มันเหลือไม่ถึง
สี่ห้าเอง
ครึ่งแสน <laughs> 98นะฮะเนี่ยเจ้าของก็แต่งมาเยอะทีเดียวขอบขนาด 19 นิ้วครับ
<laughs> ใช่ นี่ล้อเลย
ถ้าคุณไม่ได้ไปมีเอาว่าหนึ่งมีเพื่อนมีอู่ที่รู้จักที่ทำออดี้
อืมค่ะ
มีโลโก้ออดี้อยู่นะ
ค่ะ
คบไว้หาคบไว้ไม่มีก็หาคบไว้เลยนะครับแล้วก็
<laughs> ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือว่า อะไหล่ต่างๆเนี่ยคุณก็ฝากฝังพูดง่ายๆรถคันนี้ฝากไว้กับที่อู่
อือฮึ ค่ะ
ฝากชีวิตของมันอะไว้ที่อู่นะ
ค่ะ
น่าราคาเท่านี้น่าจับทีเดียวเพราะว่าเขาแต่งไว้เพียบพอสมควรทีเดียวฮะ
โอ้เพราะฉะนั้นก็ลองถามเจ้าของเดิมดูก็ได้นะคะว่าเขาดูแลยังไงมี
ครับ
connect ที่ไหนยังไงบ้างเนี่ยนะคะติดต่อคุณพีรพัฒน์ค่ะ 0816573399 ตัวที่ 4 พูดถึง Benz Benz ก็มาค่ะ
ครับ
กับ Benz E 320 เป็น Avantgarde นะคะ
ครับ
1998 โฉม W210 ตากลมค่ะ
ครับ
96-03 นะคะ ตัวนี้สีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้ป้ายทะเบียนกรุงเทพค่ะ ตั้งราคาไว้ที่ 850,000 บาท ส่วนเครื่องเนี่ยเป็น M104
ครับ
นะคะ เกียร์จุด5เหรอคะอาจารย์ คือ
ครับ
อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ แล้วมีซันรูฟนะคะข้างบนนะคะ
ครับ
ม่านหลังไฟฟ้า
เกียร์ก็คือ5 จังหวะนะฮะ
5 จังหวะ
ครับ
<laughs> กระจกมองข้างนะคะของรุ่น E240 ค่ะพับไฟฟ้าค่ะ ส่วนหม้อลมเบรกใหญ่นะคะ ล้อ ล้อโฟล์ก
นะฮะก็ใช้ของโฟล์กฮะ
18 นิ้วค่ะแท้เลย ส่วนกันโครงหลัง E55 นะคะ สปริง AMG โช้คโคนี่นะคะ ปรับแข็งอ่อน ส่วนชุดแต่งเป็นบลาบัสค่ะ พวงมาลัย SLK นะคะ จุดนัดดูรถที่สุวินทวงศ์กรุงเทพ ติดต่อคุณเอ็มค่ะ 082-335-5910 ค่ะ เบนซ์ค่ะ
ครับ New I อวันกาดเนี่ยมันถ้าจะถามว่าถ้าเป็นเดิมๆเนี่ยมันไม่ใช่ราคานี้ มันลดลงไปมากกว่านี้ละ
นี่
แต่ทีนี้เนื่องจากเขาใช้ชุดแต่งของ AMG นะครับกระจังหน้าก็ไม่ใช่เป็นลักษณะนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตัวของมันเนี่ยตัวโลโก้เนี่ยยังเป็นตัวที่ เป็นตัวที่สูงขึ้นมาจากฝากระโปรงคือหมายถึงหักไปมาได้ไอตัวเป็นวงกลมกับ
อือฮึ ค่ะ
ดาวสามแฉกเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ตัวโลโก้แบนที่ติดกับฝากระโปรงนะฮะฉะนั้นหน้ากากหรือกระจังหน้าเขาก็ทำการปรับเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ อือฮึ
นะครับ แล้วก็อย่างล้ออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ไปใช้ของตัวของโฟก
ของโฟล์กใช่
นะ พูดถึงแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยถ้าเป็นการปรับแล้วก็ราคาแต่ว่าราคาก็ไม่น่าเกลียดที่เขาตั้งเอาไว้ เพราะว่ามันเป็นราคาเมื่อประมาณสัก4-5
ค่ะ
ปีที่แล้ว
ค่ะ
ฮะราคาเนี้ยราคาประมาณ
อือฮึ
80 85เนี่ยประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็พูดถึงแล้วตัวนี้น่าก็ถ้าพูดถึงใครที่ชอบเบนซ์นะครับโลโก้ดาวสามแฉก
ค่ะ อือฮึ
แล้วชอบที่จะแต่งให้มันดู
ดูต่าง
ต่างดูสวยๆแล้วก็โอ้ผมก็ว่าไม่ต้องคุณไม่ต้องไปทำอะไรละ
ค่ะ สวยผมก็ว่าสวย
กับราคานี้เรา ต้องกล่าวได้เลยว่าพอรับได้ครับ
อ๋อ
รับได้ทีเดียวฮะราคาสำหรับราคา 850,000 ตรงนี้
ติดต่อได้ที่คุณเอ็ม082 ค่ะ 335 5910 นะคะพอพูดถึงโฟล์กก็มาอีกค่ะ
<laughs> อ๋อ
<laughs> Volkswagen Transporter นะคะ 2.5 ปี 1971 ค่ะ สีชมพูขอดูหน่อย
อันนี้จะใกล้จะเป็นคลาสสิกแล้วครับ
<laughs> เกียร์ ธรรมดาค่ะ ป้ายทะเบียนกรุงเทพนี่คุณเจ้าของเขาตั้งไว้ที่ 270,000 นะคะ เบาะหนังแท้แอร์เย็นเชียบค่ะ เครื่อง 1,600 ซีซี วิ่งต่างจังหวัดสบายๆมากๆ เจ้าของเขา confirm มา สีชมพูขาวนะคะ ราคาต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับ ติดต่อดูรถกันได้ที่โรบินสันรัชดา หรือว่าที่สนามบินดอนเมืองค่ะ คุณสรศักดิ์ 081-869-6041 อ๋อ
ครับตัวนี้ก็ โดยผมเคยเห็นบ่อยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลาย ๆ อย่างที่เขายังคงรักษาเอกลักษณ์เดิมไว้ตัวนี้ยังเป็นเครื่องที่ ระบายความร้อนด้วยอากาศอยู่นะฮะยังไม่ได้ระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วก็
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าใครที่จะเล่นโฟกเนี่ยต้องพกสายพาน อะไหล่ติดไว้ด้วย
โอ้โหขนาดนั้น
เพราะว่า ถ้าสายพานมันขาดนี่มันจบเลยนะมันก็คือเพราะมันระบายความร้อนด้วยอากาศ
อ๋อ ค่ะ
อันหนึ่งแต่ว่าตรงนี้เขาเท่าที่ดูแล้วเนี่ยเขามีการปรับอะไรต่างๆ ไว้เรียกว่า
อือฮึ
สวยสดงดงามแล้วฮะ
ใช่
ตัว Transporter เนี่ยก็คือปี 1971 ก็จะเป็นรถคลาสสิกหลายคนเนี่ยเอามาดัดแปลงทำเป็น
ค่ะ
รถแบบเขาเรียกอะไร